สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
เปิดเช้าวันจันทร์มาไม่รู้จะเริ่มกันที่เรื่องอะไรก่อนนะคะ การเมืองมันร้อนทุกเรื่องเลย วันนี้เอายังไงเรื่องแรกพี่สำราญ
ร้อนทุกเรื่อง จับตาเรื่องของท่านวันนอร์ท่านสุชาติท่านบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบนะเรื่องนี้ กลัวจะเป็น go so big นะ
ได้ข่าวว่าพี่สำราญได้คุยกับอาจารย์วันนอร์แล้วเหรอคะ
คือเมื่อวานทีมงานเขาให้ต่อสายกับท่านวันนอร์
ค่ะ
ผมก็อยู่ที่อยู่ที่เสียงเจียวจ้าวมากไม่สะดวกคุยนะแต่ก็ได้เบอร์มาแล้วก็โทรไปหาท่าน
ค่ะ
ก็ขอเจรจาว่าท่านมาออกรายการนี้นิดหนึ่งสักสิบห้านาทีสิบนาทีท่านบอกไม่ได้จริงๆเวลานี้ท่านมีภารกิจสองสองงานนะ แต่ว่าเล่าให้คุณสำราญฟังได้สักสองสามนาที
ค่ะ
ผมก็คุยมานะครับสาระสำคัญที่คุยนี่เพื่อไม่ให้เสียของนะก็เลยให้ดูเพจนี้ คุณหมิวดูนี่นี่คือประเด็นที่ผมคุยกับท่าน
คือโค้ดความพูดมาเลยนะคะผมยืนยันอีกครั้งผ่านรายการจับตาประเทศไทยของ
เออ
Top News ว่าคุณสุรเชษฐ์หักพาน มาพบกับคุณสุชาติ พูดคุยกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็ต้อนรับแขก แต่ที่คุณสุรเชษฐ์แอบอัดเทป ผมกำลังให้ทีมงานดูรายละเอียดต่างๆ รวมทั้งข้อกฎหมายอยู่ เพราะผมถือว่าผมเสียหายมาก ทั้งๆที่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะอะไรมาก
อ่าแล้ว เพจสองนะประเด็นที่สองที่ท่านพูดบอกว่าเรื่องของคุณสุรเชษฐ์ที่มาร้องกล่าวหาคุณสุชาติครั้งแรกนั้นมันจบไปแล้วเลขาธิการสภาก็เคยชี้แจงไปแล้ว ก็ผลสอบมีเอกสารตั้ง สามสิบถึงสี่สิบ หน้าคุณหมิว
ค่ะ
แจ้งคุณสุรเชษฐ์ไปแล้วว่าไม่เป็นไปตามที่ร้องหากจะมายื่นใหม่ก็ทำได้แต่ต้องดูว่ามีเรื่องใหม่ประเด็นใหม่ข้อมูลใหม่อย่างไรหรือไม่ถ้าเหมือนเดิมก็ไม่ต้องแล้ว
อ่า
นี่คือความสองประเด็นนะ สามนาทีสี่นาทีผมขออนุญาตท่านแล้วบอกว่า ได้นะ
เผยแพร่ได้
บอกเผยแพร่ได้
ค่ะ
นะพรุ่งนี้ถ้าไม่ผิดคิวหรือถ้าท่านสะดวกก็อาจจะได้เข้าสาย
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันยังมีประเด็นนัวเนียนุงนังกันอีกหลายประเด็นนะ
ค่ะ
ก็มีคนไปยื่นถวายฎีกาเรื่องตำแหน่งของประธานปปชก็มี เรื่องที่คุณวีระสมความคิด นะไปฟ้องคุณสุชาติตระกูลเกษมสุขและกรรมการปปช ก็ยังค้างอยู่ นะวันนี้จะคุยกับใคร
วันนี้คุยกับเจ้าตัวเลยไหมคะ คุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน
อ๋อ
อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวีระครับ
สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ครับเอาเรื่องแรกก่อนที่เรื่องของคุณวีระไปค้างอยู่ที่ศาล คดีอาญาทุจริตคือประเด็นอะไรครับคุณวีระสั้นๆ
ครับก็ ผม กล่าวหานะครับเลขาปปชและก็กรรมการปปชรวมทั้งหมดนะครับสิบสองคนนะกรณีที่ไม่ให้
อ่ะ อ่ะ
เอกสารเกี่ยวกับการตรวจสอบนาฬิกายี่สิบสองเรือนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อ๋อครับ
ครับเพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะสั่งให้ต้องให้เอกสารกับผมทั้งหมดอย่างถูกต้องและครบถ้วนนะฟังดีๆนะอย่างถูกต้องและครบถ้วน
ครับ อ่า
แต่ปรากฏว่าปปชเนี่ยนะก็ไม่ยอมให้นะครับนะให้มาแบบกระปิดกระปอยต้องไปกดดันต้องไปตามต้องไปฟ้องศาลนะเพิ่มเติมจากศาลปกครองชั้นต้นสั่งให้ให้ก็ไม่ให้นะผมก็ต้องไปอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดในสุดศาลปกครองสูงสุดบอกให้ก็ไม่ให้ ผมต้องไปบังคับคดีพอบังคับคดีก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะทีละเล็กทีละน้อยเห็นไหมก็คือว่าเจตนาที่จะปกปิดจนถึงที่สุดนะครับ
ครับ
นะในที่สุดแล้วเนี่ยศาลปกครองสูงสุดบังคับคดีก็คือปรับนะ สำนักงานปปช ห้าพัน บาทแล้วก็ปรับคณะกรรมการเนี่ยอีก ห้าพัน บาทรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท
อ่ะ
นะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการบังคับคดีแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ที่สุดแล้วก็ยังไม่ให้เอกสารผมอย่างถูกต้องเพราะยังมีการคาดดำยังมีการปกปิดให้กระดาษเปล่าอะไรพวกนี้ครับที่ผ่านมาครับ
อืม ก็เลยไปฟ้องต่อ
ผมก็เลยดำเนินคดีผมก็เลยนำคดีเข้ายื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งครับ
อ๋อ ครับแล้วคดีไปถึงไหนอย่างไรครับสรุปแล้ว
คดีปรากฏว่าจำเลยทั้งหมดเนี่ยนะก็ขอเลื่อน นะขอเลื่อนนัดมาสองครั้งแล้วนะครับ
อ่า
นะ
อ๋อ
แล้วก็วันที่จะต้องศาลกำหนดให้ไต่สวนมูลฟ้องผม ปากเดียวเนี่ยในวันที่สี่มีนาที่จะถึงเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย
ครับ อ๋อสี่มีนาคม
ก็ไต่สวนไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าศาลให้เลื่อนมานะต้องไปนัดตรวจสอบพยานในวันที่สี่ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเสร็จภายในวันเดียวตรวจสอบพยานเอกสารมันเยอะ
นะฮะ ครับครับ บังเอิญว่าครับ
ในวันนั้นเนี่ยศาลก็บอกให้ผมไปฟังว่าศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้องผมในวัน ที่เท่าใดนะเดือนไหน
ครับครับ อืมอืม
อีกครั้งหนึ่งในวันที่สี่ผมต้องไปฟังอีก
ต้องไปฟังที่นี่นี่ถ้าจะไม่ผิดนี่คุณวีระสมความคิดไปฟ้องไว้ถึงสิบสองคนใช่ไหมแล้วก็หนึ่งในสิบสองนี่ก็มีคุณสุชาติอยู่ด้วยประเด็นคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นะ ใช่ครับ คนสุดท้ายเลยคุณสุดท้ายคุณคุณสุชาติเนี่ยเป็นจำเลยคนที่สิบสอง
คนสุดท้ายอ๋อ อ๋อ
<laughs> คนสุดท้ายเลย
อ๋อ
ครับ
อ่า ก็ยังไงทีนี้มันจะมีผลกระทบต่อคดีต่อประธานปปชของคุณสุชาติไหม
มันก็มีผลกระทบนะ
อืม
สมมุติว่าถึงคดีมันถึงที่สุดแล้วเนี่ยศาลตัดสินว่าคุณสุชาติมีความผิดคุณสุชาติก็หลุดนะ
อืม
เออใครยังเป็นกรรมการปปชอยู่เนี่ยก็ต้องหลุดจากตำแหน่งหมดนะอืม
เหรอฮะ
แล้วก็เป็นคดีถ้าศาลตัดสินว่าต้องถูกจำคุกก็ต้องไปถูกจำคุกอืม
แต่คดีอีกสองปีสามปีหรือกี่กี่ปีจะจบครับคุณวีระ
ผมว่าไม่นานนะ
ไม่นานเหรอ
มันเข้าสู่กระบวนการมันไม่นานเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้มีไอ้ข้อเท็จจริงอะไรมากมันเป็นข้อกฎหมายล้วนๆแล้วมันก็คดีมันจบแล้วอะนะมันมีคำพิพากษา
อ่า
ยืนยันทั้งหมดแล้วอะครับแล้วไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแล้วก็เอ่อก็ต้องพิสูจน์ได้เห็นว่าเขามีเจตนาที่จะกระทำความผิด
อืม
แล้วศาลจะตัดสินยังไงก็ว่ากันไปครับ
คุณในมุมของคุณวีระคือความผิดสำเร็จแล้วจบแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
จบแล้วครับมันจบหมดแล้วอ่ะศาลบังคับคดีแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> นะครับอืม
ถ้าถ้าปปชจะเปิดให้ถูกต้องเนี่ย มันจะจบไหมมันจะคลี่คลายคดีไหมหรือว่าไม่เกี่ยวแล้ว
จะไปจบไปแล้วแล้วมันความผิดมันสำเร็จไปตั้งนานแล้วว่ะ
สำเร็จไปแล้วนะอ่า
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเคสล่าสุดอาจารย์วันนอร์บิ๊กโจ๊กคุณสุชาติใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ่าไม่เกี่ยวแต่ว่าตัวละครคุณสุชาติเนี่ยไปเกี่ยวนิดหน่อย
อ่าแล้วอย่าง
เกี่ยว
<laughs> อ่า
เคสอาจารย์วันนอร์คุณสุชาติบิ๊กโจ๊กในมุมของคุณวีระเนี่ยคิดว่าจะมีการไปร้องจี้เรื่องของคุณสมบัติอะไรหรือไม่อย่างไรหลังจากนี้ไหมคะ
มันไม่มีใครมาร้องผมเนี่ย
อืม
มันต้องมีคนมายื่นเรื่องร้องเรียนให้ผมเข้าไปตรวจสอบครับมันไม่มีคนมาร้องผม
อ่าแต่ว่า คุณณัฐพรโตประยูรก็ไปร้องอีกเรื่องหนึ่งไปถวายฎีกา
เอาแล้วนะครับ
อ่าอันนั้นก็ยื่นไปแล้ว
ซึ่งถ้าถ้าถ้ามีใครมาร้องผมนะครับในประเด็นที่คุณณัฐพรทำไปแล้วเนี่ยผมอาจก็ อาจจะยื่นซ้ำอ่ะก็ยื่นซ้ำตามประเด็นคุณณัฐพรแล้วก็เอ่อก็อาจจะไปรวมกันเท่านั้นเองครับ
อืมอืม
จากข่าวที่ออกมาเนี่ยคิดว่ามันชอบธรรมไหมคะ
เรื่องอะไรครับ
อย่างภาพที่อ่ะคนหนึ่งก็เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติคนหนึ่งก็เป็นบิ๊กองค์กรอิสระ
ความรู้ฝ่ายนิติบัญญัติ เอาอย่างนี้ เอาเอาอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณวันนอร์ นะครับซึ่งเป็น ประธานวุฒิสภา
ประธาน
นะ
รัฐสภาครับ
ประธานรัฐสภาแล้วก็ คุณสุชาติเนี่ยซึ่งตอนนี้มาเป็นประธานปปชเนี่ย เอาตัวปปชก่อนปปชเนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติสำคัญเลยนะ ว่าคุณต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คำว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หมายความว่าคุณต้องไม่มีเรื่องมัวหมองใดๆเลยนะ
ครับ
เออ มัวหมองนะแค่คำว่ามัวหมองหรือถูกกล่าวหาเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะอะไรต่างๆเนี่ยคุณคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุชาติเนี่ยมันมีเรื่องถูกกล่าวหานะ เออ อย่างน้อยก็คุณสุรเชษฐ์ใช่ไหมที่ยื่นกล่าวหาต่อคุณวันนอร์นั่นแหละเห็นไหม
อ่าครับ
ว่าเขาเป็นคนที่นำคุณสุชาติเข้าไปพบใคร นะ ไปขอให้ได้เป็นกรรมการปปชจริงไม่จริง เราก็ไม่รู้แต่มันก็เป็นการกล่าวหาโดยคุณสุรเชษฐ์และคุณสุรเชษฐ์ก็ไม่ใช่ตาสีตาสานะคุณสุรเชษฐ์นี่เป็นรองผบตรนะเออเห็นไหม นะ
ครับ
มันมีการกล่าวหาอย่างนี้แล้วมันจะ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ได้ไหม เออแล้วทำไมกรรมการปปช คนอื่นถึงไปโหวตให้แกเป็นประธานปปช
อืม
กรรมการมันยังเป็นไม่ได้เลยอะจริงๆอะนะมันก็ขาดคุณสมบัติจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ควรจะต้องหลุดจากกรรมการปปชนะสมมุติว่าถ้าตรวจสอบพบแล้วว่ามันเป็น
ครับ
เอ่อเป็นไปตามที่มีการกล่าวหาโดยคุณ นะสุรเชษฐ์และก่อนหน้านั้นเนี่ยนะที่คุณณัฐพรนำไปยื่นไปยื่นถวายฎีกาเนี่ย นะคุณณัฐพรก็เอาหลักฐานข้อเท็จจริงว่านะคุณสุชาติมีคุณสมบัติมีลักษณะเดียวกันกับนะ นายทหารสองคน นะที่ ไปสมัครปปชแต่ปรากฏว่า เขาอ้างว่า ไม่มีคุณสมบัติคือไม่ได้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอธิบดีบ้างละหรือว่ายังดำรงตำแหน่งไม่ถึงจำนวนกี่เดือนกี่ปีแต่ในกรณีคุณสุชาตินะ
ครับ
คุณสมบัติเหมือนกันกับไอ้คนที่เขาคัดออกแต่คุณสุชาติกลับผ่านเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณณัฐพรก็เอาไปยื่นอยู่
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นปมเก่าอยู่นะเออ
อืม ใช่
ทีนี้คุณวีระถ้ามองเกมใหญ่แล้วนี่คิดว่างานนี้นี่บิ๊กโจ๊ก
นะครับ
จะกระทุบหม้อข้าวเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะจะจบยังไงฮะคุณวีระเท่าที่ดูตามสายตานี่
ผมว่าก็ต้องดูไปนะว่าคุณ สุรเชษฐ์เนี่ยแก จะมีหลักฐานอะไรนะ
อ่า
แล้วแกจะไปยื่นต่อหน่วยงานใด นะและที่สำคัญเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ครับ
ว่าตอนนี้กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยมัน
อืม
มันไม่มีความ น่าเชื่อถือไม่มีความศักดิ์สิทธิ์และมันไม่มีใคร นะ
ครับ
ให้ความยอมรับนี่พูดตรงๆเลยผมพูดตรงผมไม่ค่อยเชื่อมั่นนะพูดตรงๆผมไม่ค่อยเชื่อมั่น
ครับครับ ครับครับ
นะ มันก็ต้องดูว่ามัน มันต้องมีอำนาจอะไรที่จะเข้ามาทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะ คำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิดกับรัฐและประชาชน
ครับครับ
นะแล้วก็ต้อง ดำเนินการนะครับตรวจสอบแล้วก็ลงโทษอย่างตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่หน้าใคร
อืม ครับครับ
นะแล้วก็ต้องทำกันอย่างจริงจังจริงใจ นะถ้าอย่างเนี้ย
เอาสุดท้ายนี่บิ๊กโจ๊กจะ
เราก็จะได้เห็นเองว่าใครใครใครควรที่จะต้องมีความผิด
ครับครับ
นะครับ
ก็ว่าไปตามนั้นสุดท้ายบิ๊กโจ๊กจะคืนชีพไหมคุณวีระว่าถ้าฟันธงนี่ ยาก
เออผมคงไม่ฟันธงอ่ะเพราะว่าประเทศนี้ฟันธงไม่ได้หรอกคุณ
โอเค ฟันธงไม่ได้นะโอเคโอเค
<laughs> ฟันธงไม่ได้แล้วมันมันอะไรมันเกิดขึ้นได้ตลอดประเทศนี้นะอย่าไปฟันธงเลย
ขอบพระคุณนะครับ โอเคประเทศนี้ยังเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะขอบพระคุณนะคุณวีระครับ ขอบพระคุณครับ
คุณวีระสมความคิดนะคะ
เออคุณวีระก็ไม่กล้าฟันธงจริงๆนะ ผมก็ไม่กล้าฟันธงหลายเรื่องเดี๋ยวนี้นะเพราะมันไม่แน่นอนอ่ะนะ
ค่ะ อืม
บ้านเมืองมันสีเทาๆไปหมดตอนนี้นะ ว่าไหม
อย่าเพิ่งหมดหวังกับกระบวนการยุติธรรม
อย่าเพิ่งหมดหวังนะผมยังเชื่อศาลนะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าต้นน้ำกลางน้ำนี่ผมนี่ไม่สบายใจ
แต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะจบยังไงเดี๋ยวต้องรอดูเลยนะคะ
ครับ
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่